สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน กาแฟอาราบัส หอมเข้มเต็มรสกาแฟ ยามาฮ่าจัดใหญ่แจกหนัก
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงครับเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับหลังข่าวพระราชสำนักวันนี้ประจำคืนวันเสาร์ที่2ตุลาคมมีหลายประเด็นที่ต้องติดตามนะครับทั้งความคืบหน้าการกู้เรือที่วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนหลังการผ่อนคลายมาตรการของสบคนะครับแต่ว่าเริ่มต้นกันวันนี้ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่พม.ได้บุกเข้าไปช่วยเหลือเยาวชนหญิงที่ถูกคนร้ายหลอกและบังคับให้ขายบริการทางเพศเท่านั้นยังไม่พอนะครับคนร้ายยังบังคับให้ไลฟ์สดแล้วก็เก็บเงินกับคนดูด้วยครับ หญิงวัยรุ่นวัย 16 ปีนะครับได้รับการช่วยเหลือแล้วหลังตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามการค้ามนุษย์สภ.เมืองอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วางแผนให้สายลับล่อซื้อบริการผ่านนายหน้าที่ตั้งกลุ่มไลน์เพื่อเสนอขายบริการและมีบริการไลฟ์สดให้ชมผ่านแอปพลิเคชันไลน์ด้วย นายหน้าให้การกับตำรวจว่าเพิ่งจะเปิดกลุ่มไลน์เพื่อไลฟ์สดการขายบริการได้2เดือนลูกค้าส่วนใหญ่เป็นทหารครูและวัยรุ่น เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาค้ามนุษย์เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีโดยการแสวงหากำไรจากการค้าประเวณี เป็นธุระจัดหาพาไปซึ่งเด็กอายุเกิน 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปีเพื่ออนาจาร พรากเด็กอายุเกิน 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปีไปจากพ่อแม่ผู้ปกครองและนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนคนที่ซื้อบริการนะครับตำรวจจะสอบสวนขยายผลและออกหมายเรียกมาแจ้งข้อหาต่อไปครับ สำหรับความคืบหน้าการกู้เรือที่วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาล่าสุดกรมเจ้าท่าสั่งให้ตัดเชือกยุติการกู้เรือแล้วนะครับหลังเมื่อเช้านี้พบร่างของคนขับที่ท่าน้ำโรงพยาบาลสิริราชครับ นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยพร้อมกับนาวาโทรัชตะภกาฟุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวเพื่อยุติการกู้เรือเนื่องจากมีอุปสรรคเรื่องของกระแสน้ำที่ทำให้ไม่สามารถกู้เรือขึ้นมาได้ ขณะเดียวกันช่วงเช้าที่ผ่านมาพบร่างของนายสมชายทานกุลผู้ขับเรือแล้วจึงคาดว่าร่างของนางนฤมลที่เป็นภรรยาก็ไม่น่าจะติดอยู่ใต้เรือจึงขอยุติการกู้เรือในครั้งนี้ ส่วนเรือที่จมอยู่นั้นไม่เป็นอุปสรรคในการเดินเรือบรรทุกสินค้าเพราะว่าจมอยู่ใต้น้ำถึง 20 เมตร หลังจากนี้ต้องรอให้ปริมาณน้ำลดลงและให้ผู้ประกอบการเดินเรือวางแผนกู้เรือต่อไป ขณะที่นายวรเทพสุวัจนกรเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำบอกว่าหลังจากปิดการเดินเรือบรรทุกสินค้าเป็นเวลา 4 วันเพื่อกู้เรือที่จมทำให้เรือบรรทุกสินค้าหลายลำไม่สามารถส่งสินค้าได้เกิดความเสียหายวันละ 10 ล้านบาทจึงต้องเปิดเส้นทางการเดินเรือตั้งแต่เย็นวันนี้เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปครับ ไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเริ่มจะยิ้มออกได้บ้างครับหลังจากที่ประชาชนเริ่มหันมาใช้โครงการคนละครึ่งกันมากขึ้นทำให้มีสัญญาณของเงินที่สะพัดมากขึ้นนะครับไปฟังเสียงพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่พัทยากันครับ
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็เขาก็ยังแบบว่าคนก็ยังมีเงินมาทานอะไรเนี่ยใช้ของรัฐมาช่วยได้ จากแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าเงินเขาอาจจะมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้ตรงนี้มาเขาก็กล้ามาซื้อกินมากขึ้น จากแบบบางทีเขาไม่ได้ตรงนี้บางทีเขาก็ต้องประหยัดตัวเองนะครับ
ส่วนเจ้าของร้านอาหารฮาลาลที่ตำบลนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ายอดขายเริ่มดีขึ้นประมาณ 30% แล้ว นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่ากระทรวงการคลังโอนเงินคนละครึ่งรอบ 2 จำนวน 1,500 บาทเข้าแอปเป๋าตังแล้ว ส่วนคนที่ลงทะเบียนหลังวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะได้วงเงิน 3,000 บาท และก็มีข่าวดีนะครับว่าหลังวันที่ 4 ตุลาคมนี้จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery เช่น Grab และ Line Man ได้ครับ สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับที่มีการผ่อนคลายให้กิจการกิจกรรมต่างๆกลับมาเปิดดำเนินการได้เชื่อว่าขาช็อปก็คงไม่พลาดกับงานนี้สำหรับงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีปี 2564 จัดตั้งแต่วันนี้จนถึง 9 ตุลาคมนี้ครับ กรมพัฒนาชุมชนขอเชิญนักช็อปเข้ามาชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและสินค้าโอท็อปทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประกอบการโอท็อป ปีนี้จัดทั้งแบบออนไลน์และ onsite นะครับให้ได้เดินช้อปปิ้งกัน 3 แห่งก็คือศูนย์การค้าเมกะบางนาไอคอนสยามและศูนย์การค้า JJ Mall ภายในงานมีสินค้าทั้งของใช้ของที่ระลึกและผ้าไทยสวยๆที่ออกแบบโดยฝีมือคนไทยทันสมัยใส่ได้ทุกโอกาส ส่วนไฮไลท์เด็ดของงานโอท็อปคือของกินจากทุกภาคครับมีตั้งแต่ไก่ย่างเขาสวนกวางจากขอนแก่นหรือจะเป็นห่อหมกทะเลย่างจากประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งโซนของกินจะจัดขึ้นที่ไอคอนสยามเท่านั้นนะครับ งานโอท็อปนี้เริ่มจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 9 ตุลาคม หากใครไม่สะดวกเดินช็อปก็สามารถช็อปผ่านออนไลน์ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้นะครับ otop-shopping.com ช็อปได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยเงินทุกบาททุกสตางค์นอกจากจะได้สินค้าที่ถูกปากถูกใจแล้ว ยังได้ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกอบการโอท็อปและเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยอีกด้วยครับ ขยับมาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับ จีนได้เปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ในงานแอร์โชว์ประจำปี ถือว่ากลายเป็นประเทศที่ 2 ของโลกที่สามารถผลิตเครื่องบินในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับ เครื่องบินรบนี้ใช้รหัส J-16D นะครับ ซึ่งใช้ในสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มีความสามารถในการก่อกวนระบบเรดาร์และทะลวงระบบต่อต้านอากาศยาน ส่วนระบบอาวุธของเครื่องบินรบลำนี้นะครับ มีการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ไว้ที่ปีกทั้งสองข้าง รอบลำตัวมีเสาอากาศที่เรียงรายเป็นจำนวนมาก และใต้ท้องเครื่องสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรังสีที่โดยทั่วไปใช้โจมตีเรดาร์ของศัตรู ความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบินลำนี้ทำให้จีนเป็นชาติที่ 2 ของโลกที่พัฒนาเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้สำเร็จต่อจากสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เครื่องบินรบลำนี้จะทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์น่านฟ้าให้กับเครื่องบินขับไล่ J-20 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนของจีนที่ใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นในประเทศด้วย ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเครื่องบิน J-16D ของจีนนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจีนพัฒนาอำนาจด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมาก และแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาเครื่องบินเฉพาะทางที่จะมอบพลังการป้องกันภัยทางอากาศอย่างเต็มรูปแบบครับ สำหรับช่วง Gossip Star บันเทิงวันนี้ติดตามได้กับคุณทิชาพัชรวรรณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชามีข่าวของพี่อู๊ดเป็นต่อค่ะ ที่ซื้อบ้านมา 10 กว่าล้านนะคะ แต่ปรากฏว่าช่วงฝนตกหนักแบบนี้หลังคารั่วค่ะ
โอ้
น้ำนี่นองเต็มพื้นเลยทีเดียว สภาพจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วง Gossip Star บันเทิงค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาพัชรวรรณนะคะ ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมหนักในหลายจังหวัดค่ะ ที่ก็ส่งผลให้หลายพื้นที่เนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ รวมไปถึงบ้านของสองคนบันเทิงค่ะ อย่างพระเอกหนุ่มมิกทองระยา แล้วก็ดีเจพระกุ้งด้วยค่ะ โดยพระเอกหนุ่มมิกทองระยาได้โพสต์ IG Story เล่าเหตุการณ์ว่าบ้านเกิดที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ก็โดนน้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมภายในตัวบ้านชั้นหนึ่งข้าวของเสียหายหลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งคุณแม่ที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้น ก็ต้องเร่งขนของที่มีค่าเนี่ยขึ้นที่สูงก่อนนะคะ ก่อนจะเสียหายไปกับน้ำท่วม พร้อมยังโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่กำลังวิดีโอคอลคุยกับคุณแม่ค่ะ ที่กำลังขนของขึ้นเรือหนีน้ำด้วย เพื่อสอบถามสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเองนะคะ ขณะที่ดีเจภาคกุ้งค่ะแม้ตัวจะอยู่กรุงเทพแต่ก็ห่วงใยคุณแม่ที่อยู่จังหวัดอยุธยานะคะโดยได้โพสต์ภาพบ้านริมน้ำที่ตอนนี้น้ำได้ท่วมตลิ่งผ่าน IG ส่วนตัวค่ะว่าอยุธยาบ้านแม่ผมอยู่ริมแม่น้ำป่าสักน้ำท่วมตลิ่งแล้วนะครับขอให้ทุกคนที่อยู่ริมน้ำไม่ประมาทนะเก็บข้าวของขึ้นที่สูงให้ปลอดภัยระวังสัตว์เลื้อยคลานกันด้วยนะครับแฮชแท็กน้ำท่วมแล้วก็แฮชแท็กน้ำจะท่วมอีกแล้วค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาพี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยออกอาการเซ็งไม่น้อยเลยนะคะเมื่อบ้านที่ซื้อมา10 กว่าล้านค่ะหลังคารั่วจนน้ำเนี่ยนองเต็มพื้นเลยค่ะ โดยอู๊ดเป็นต่อได้ใช้ IG ส่วนตัวลงคลิปนะคะขณะที่หลังคาบ้านรั่วจนน้ำเนี่ยนองบ้านเลยค่ะต้องเอาถังน้ำมาลองน้ำไว้เพื่อแก้ปัญหาไม่ให้น้ำท่วมบ้านนะคะทั้งนี้เจ้าตัวยังได้เขียนข้อความใต้คลิปว่าบ้านราคา10 กว่าล้านซ่อมไม่รู้กี่รอบนอกจากนี้ในคลิปยังได้ระบายความในใจถึงเจ้าของโครงการหมู่บ้านว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเป็น10 รอบแล้วที่ตนได้ประสานงานคนที่รับผิดชอบในส่วนนี้การบริการหลังการขายไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ภาพที่เห็นนี้เบาลงมาแล้วทั้งนี้ยังฝากถึงเจ้าของโครงการให้ติดต่อมาหาตนด้วยค่ะ
อันนี้คือเบาแล้วนะ ตอนที่ลงหนักๆเมื่อกี้นี่คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้อง ฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับโทรหาผมด้วย ผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน นี่ไปหาหมอมาตรวจฟัน ถ้าเกิดผมยังไม่กลับตอนนี้ล่ะ คิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่ใช่หยดแค่นี้มันคือเทลงมาเลย
มาต่อกันที่การประกวด Miss Universe Thailand 2021 นะคะที่ตอนนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยล่าสุดวันนี้ค่ะมีการประกวดในรอบ keyword ด้วยเพื่อเป็นการเฟ้นหาสาวงามผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายค่ะ การประกวด Miss Universe Thailand 2021 รอบคัดเลือก 30 คนสุดท้ายกับรอบ Audition Keyword นะคะที่ให้สาวงามแสดงความคิดผ่าน keyword และก็สัมภาษณ์ตอบคำถามกับกรรมการค่ะซึ่งก็เข้มข้นมากๆเลยนะคะเพราะว่ามี keyword หลากหลายทั้งเป็นคำที่มาจากกองประกวดแล้วก็แฟนนางงามเนี่ยส่งเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นคำว่าภาวะผู้นำเสาไฟกินรีนะคะสมรสเท่าเทียมคนรุ่นใหม่มาตรฐานความงามนางงามจักรวาลค่ะผู้ชุมนุมคอร์รัปชันรวมไปถึงไสยศาสตร์ด้วยนะคะโดยสาวงามแต่ละคนก็ตอบคำถามได้อย่างเฉียบแหลมมากๆแล้วก็มีสาวงามถึง8คนในรอบนี้ที่คว้ารางวัล Golden Tiara ผ่านเข้ารอบ 30 คนโดยอัตโนมัติค่ะได้แก่มิวพีนะคะลาร่าลูกตาลอิงอินมิลินอูลี่แอนชิลีแล้วก็วายกันทิชาค่ะซึ่งสาวๆที่เข้ารอบเนี่ยก็มีตัวเก่งที่แฟนๆนางงามต่างจับตามองนะคะโดยรอบตัดสิน Miss Universe Thailand 2021 จะมีขึ้นในวันที่ 24 ตุลาคมนี้ค่ะ ข่าวนี้มาดูโมเมนต์หวานๆนะคะของคู่นี้กันเลยกับก๊อตจิรายุและก็โบเบญจวรรณค่ะที่ฝ่ายชายเนี่ยเขาทำเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนสาวจนเจ้าตัวเนี่ยกรี๊ดลั่นเลยทีเดียวจะเป็นเพราะอะไรไปชมภาพกันค่ะ วางแผนอย่างแนบเนียนเลยนะคะบุกห้องแฟนสาวกลางดึกสำหรับหนุ่มก๊อตจิรายุค่ะที่หอบดอกไม้ช่อโตพร้อมขนมไทยจุดเทียนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้านะคะแต่ที่ทำเอาแฟนสาวโบเบญจวรรณถึงกับกรี๊ดลั่นไม่ใช่ที่แฟนหนุ่มมาหาหรอกค่ะแต่เป็นเพราะกระดาษรูปหัวใจที่เป็นรูปคู่เธอกับหนุ่มจีมิน BTS ไอดอลเกาหลีคนโปรดของเธอค่ะ
เกินไป ชี้ขนมหรืออะไร กินไป
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดอายุครบ 35 ปีของโบเบญจวรรณเจ้าตัวก็ไม่ได้จัดงานฉลองที่ไหนนะคะแต่ว่าเดินทางไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมค่ะ ถือว่าเป็นเค้กวันเกิดแบบใหม่ที่เก๋มากเลยนะคะคุณภพเอก
ครับคือถ้าเป็นคุณโบเนี่ยผมว่าก็กรี๊ดดีใจนะมีทั้งเซอร์ไพรส์มีทั้งขนมมีทั้งภาพศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนะฮะแต่ถ้ากรี๊ดแบบพี่อู๊ดเป็นต่อนี่ผมว่าก็เอาเรื่องเหมือนกันนะซื้อบ้านทั้ง10
ค่ะ ใช่
ล้านนะเจอน้ำรั่วอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแบบโอ้โหหลังคามันรั่วแบบ สภาพไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ
ครับอยากให้มารับผิดชอบกันด้วยเนาะ
จริงค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมติดตามทุกข่าวสารและความบันเทิงได้นะครับช่องทางออนไลน์ของเราด้านล่างนี้ครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ